กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ 8 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีผลกระทบถึงวันนี้นะคะ 16 เมษายน 66 เรามาดูกันเลยว่าจังหวัดไหนจะต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนชุดนี้ ไปรับชมรายละเอียดทั้งหมดกันเลยสำหรับประกาศฉบับที่ 8 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบ 16 เมษายน 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกและทะเลจีนใต้แล้ว ส่งผลทำให้ลมตะวันออกพัดนำความชื้น จากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้นะคะ 16 เมษายน 66 ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานได้แก่เลย มุกดาหาร ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี กรุงเทพ และปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ให้ระมัดระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และไม่ควรสวมใส่โลหะระหว่างที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองสำหรับเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน หากมีเรดาร์ออกมาอัปเดตให้ทราบ ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย